กว่านะจะได้ไม่เสียเวลานะผมมีอ่าโคต้าอยู่4ครั้งแพ้ได้4ครั้งนั่นเองนะแน่นอนว่าผมจะ <gonna be S 1> ไม่ใช้ <gonna be S 1> อัญมณีนะก็ไม่มีอัญมณี <laughs> อะไม่เริ่มกันเลยดีกว่านะแพ้ก็คือแพ้นะ ชนะก็คือชนะน,นั่นแหละอืมมาดูกันว่าผมจะได้กี่เกมอืมโอเคบางทีบวอาจจะ15เกมก็ได้นะจะรู้

แปลกๆว่ะโคโคมันเล่นแปลกๆว่ะโอเคได้อยู่ He's been looking for somebody who could save him. Instead of searching inside for what they gave him. A strong will, strong mind causes mayhem. We could change Ooh. the world, change times, rearrange I'll them. Staying on pace, running the race. Life is a chase. I don't want a place. I want to be first. Work till it hurts. Dehydrated thirst till I'm in a hearse. All high ambitions in the right mind can take you so far. It's like you lived a few lifetimes. Take off, i am break off from the weak minds. They can stay soft. You can change lives. You create. No, ahead five, no one. Boss, just my free could try to play, you never going i from the people who deceive me. Hands break through the chains, go free me? like sheep easy. Don't wanna be fast asleep on this stay tall, ready for a fight, me. the for me, when chains, you can say no, free me. มันเล่นไม่ดีเลยว่ะโ,โกโกเล่นไม่ดีเลยว่ะมันไปยืนนิ่งอ่ะเมื่อกี้เกแต่ทำไมมึงได้ MVP วีวะ,<ล>ะตกใจตรงที่กัวกูก็เล่นดีอยู่นะแต่ทำไมไม่ได้เอมีเลย เออแล้วอัพตัวไหนดีวะเอ่อคให้อัพแปงก่อนแล้วกันมาเมื่อกี้ผมขอดูหน่อยด้วยสามพันก็ถึงว่าอยู่ฟันแปลก ถ้วยห้าพันถ้วยหมื่นห้าถ้วยสองหมื่นแปดเดี๋ยวนะความสมดุลมึงอยู่แถวไหนเนี่ยอยู่แถวไหนครับความสมดุลเนี่ยฮัลโหลกูถามจริงหรือว่าจริงด้วยน่าจะเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวนะพวกมึงถ้วย200แต่ว่ากูถ้วย700ไม่ใช่หรอวะเฮ้ยกูโ <c oughs> มงงงว่ะ ออ,อะไรวะเน,นี่ยมันออะไรเป็นเกณฑ์ในการจับคู่มาวเน,นี่ยหรือว่าด่านนี้มันเจอได้ทุกคนวะโอเคอย่างน้อยผมก็ชนะเกมแรกแล้วนะต่อกันเลยดีกว่าเกมที่สองครับรอบนี้เหมือนเราจะได้ออกสาย ม <gut. S 2> <out> ันทำอะไรกันวะเนี่ย in my lane fast call it high speed i've been working hard yeah i've been working nightly if you think you'll win hot huh, not fucking me. i be taking shots yeah cold-blooded icy watching numbers grow is what i call spicy in the front row run it up when they hype me the following bros, grow they know how to ignite me call me ceo i've been running shit right see and i ain't playing games i create my own lane making pleasure out of pain uh turnin' losses within the games i'm the boss i'm makin' change i've been rockin' this exchange y'all uh, poppin' off and risking things gonna make a fucking name i just wanna be famous but i don't want that shit fame no i'm not that vain i just wanna be a greatness <Okay. S 2> ได้2เกมแล้วก็ถือว่าเราทําได้ดีนะ2เกมนี่ก็ถือว่าผมเนี่ยถึงเป้าหมายแล้วนะความจริงเราตั้งไว้ไม่ได้ตั้งไว้เยอะนะแค่2เกมนะผมตั้งไว้แค่2เกมนะ ความจริงแล้วเนี่ยเราเนี่ยจะไม่ค่อยผ่านด่านแรกได้หรอกนะเพราะว่ามันยากนั่นเองนะเอาตามตรงหลายคนก็อาจจะไม่ผ่านด่านแรกก็ได้นะอืมอ่ะรอบนี้ผมไปด้านขวานะด้านขวาเนี่ยเป็นด้านที่ผมไม่ค่อยถนัดนะแต่ก็พยายามทําให้ดีโดยที่ไม่เป็นตัวถ่วงเพื่อนเราันหมาก็ ไม่ตายนะตายไปสวยงามเออสวยเพื่อนดีช่วยกันในงวัดสำคัญนี่แหละผมชอบตรงนี้แหละ ว้าวว้าวว,าวตายเอาดิเอาดิเอาดิาดตายอีกทีน,นั่นแหละดีตายแน่ๆตายแน่ๆนั่นแหละดีเมื่อกี้ผมเลือกจะยิงเอ่อโลล่านะเพราะว่าเจ้าตัวหลังก่อนไง đôn Ừ. Cục tai Khoáng này khoáng này Ừ Nằm lẹ khoáng mắn này Nằm lẹ Nằm lẹ khoáng mắn này nằm lẽ Mà เตรียมโยนนี่ไงโยนไปอีกชนะอีกแล้วถึงเราจะไม่ได้ MVP แต่ว่าเราก็ทำได้ดีอยู่นะนี่เกินเป้าหมายที่ผมตั้งไว้แล้วนะสามเกมเนะี่ย ต่อไปเป็นศึกชิงบอลเหรออืมศึกชิงบอลซูปเปอร์ชายหาดด่านนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอลองเล่นเอมก่อนแล้วกันนะ <You> เรายังไม่ชัวร์ว่าเราจะเจอพวกแบบไหนนะอืมแต่ว่าเป็นไปนได้สูงนะที่ผมจะเจอพวกที่มีสตันนะงั้นผมจะเอาต้านทานไปแล้วกันนะโอเค Nên nghe Có miêu Stun 1 tuổi Ok you สวยสีดาวดีมากมาแล้วเซียอ,อุปกรณ์เสริมฟรีไป็หนึ่งทีเลยเราจะได้ของเราไม่ควรทำพลาดนะพูดตามตรงเลยในการใช้อุปกรณ์เสริมอะเพราะว่ามันเป็นตัวช่วยสำคัญของเราเลย หายผมพลาดใช้พลังดวงดาวไม่โดนด้วยเมื่อกี้แต่ว่าเพื่อนเราทําได้ดีเลยอืมอเคก็ถือว่าได้อยู่นะแต่ว่าผมได้ m อ p นะความจริงแล้วให้ดาริวได้ mvp ก็ได้นะเมื่อกี้เพราะว่าเขาเล่นได้ดีแถมยิงได้สองประตูที่ผมได้ mvp ไม่รู้ว่าเขาใช้เกณฑ์อะไรในการวัดนะอาจจะคุมโซนดีแล้วมั้ แล้วก็ได้ของช่วยอยู่โอเคต่อกันเลยก็ถือว่าเอมก็ยังพอได้อยู่นะด่านนี้เป็นตัวที่ผมชอบเล่นนะแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้จับนะเพราะว่าเล่นเล่นแต่โปเกมอนนั่นเองนะ <By me. S 1> เกือบแล้วไงเ,เราจะเล็งไปที่ตรงนี้จากนั้นก็ không lạo vậy con này thôi ngam thật lau thật lau thật lau nữa nè chứp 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 vậy ô liếp loại đồn เอาๆได้นะเนี่ยเฮ้ยสวยอยู่ดีดีดีดก็ถือว่าเราทําได้ดีนะเหมือนแฟงจะพลาดด้วยเมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้ที่เขาตีไม่ถึงผมอะคำนวณผิดพลาดนะเกาใช้อุปกรณ์เสริมไปอีกหนึ่งครั้งพลังลงดาวโดยผมแต่ว่าม,มีคนต่อถือว่าทําได้ดีเยอะโอาา้โอเคจังหวะน,นี้ขอฮิ้วหน่อยขอฮิ้วหน่อย ไว้ย่ไหนอันนั่นแหละมาไม่ให้หนีไม่ให้หนีถ่งไว้ถ่งไว้คปับ๊บส่งไปครับจังหวะนี้เฮสโลไว้สโลไว้จากนั้นก็ฆ่าได้เรียบร้อยมาสโลไว้สโลไว้ถอยมาก่อนจากนั้นก็ยิงหลดดี เอาเข้าไปปึ๊บสโลปปุ๊บถอยออกมาจากนั้นก็ยิงนะวิธีเล่นก็อย่างนี้แหละหามุมที่ได้เปรียบแล้วก็เข้าไปเล่นนั่นเองนะมันจะทําให้เราชนะได้น,นั่นเองอย่าพยายามตายนะเล่นเกมเนะี้ยเพราะไม่งั้นเราจะโดนด่านั่นเองนะ <c oughs> โอเคครับรอนี่นี่นี่ฉีดมันเข้าไปาโลวไว้ซแล้วก็ถอยออกมาเขาพลาดแล้วเข้าเข้าทีเนี้ยเยบร้อยครับก็ถือว่าเราทำได้ดีเลยนะในจังหวะเมาื่อกี้อ่ะก็ถือว่าถึงด่านที่5้าแล้วนะครับ เกินคาดของผม,มจริงๆเลยนะแต่ว่าเกินคาดไปไกลามากได้โทเ็นมานะอ่าผมอยากให้เป็นแบบถ้ามีอีเวนท้าทายอย่างนี้เนี่ยผมอยากให้เขาสุ่มได้อาอันนี้มัน,นีด้วยนั่นเองนะจะ1นึ่งเม็ดสองเม็ดสาเม็ดสเม็ดถึงหเม็ดก็ว่ากันไปนะแต่อยากให้มีหน่อยก็ยังดีนะผมว่าอืมแบบนี้มันถึงจะเอ่ามันถึงจะเอ่อ น่าสนใจในการเล่นนะเพราะว่าจากที่ผมดูเนี่ยถ้าเล่นครบทุกเกมเนี่ยเราได้อะไรอะ่ะก็ได้แค่ของพวกนี้นะพวกเงินพวกอะไรผมยังคิดว่ามันน้อยเกินไปนะผมคิดว่าเนี่ยควรจะมีการามีโอกาสได้อัญมณีสักหน่อยน็ยังดีนะเออคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์อยู่ในการเก็บอัญ,ญมณีเพิ่มอีกหนึ่งช่องทางน่นเองนะ เอาละรอบนี้ฝ่ายตรงข้ามตึงแน่นอนนะดูจากสภาพนะน่าจะเอาเรื่องครับผมโอเคกดดันเข้าไปเพราะว่าเลือดเขาไม่มีนะมเม่ียเลยต้องกดดันหนักๆเขาพยายามเพิ่มเลือดอยู่นั่นเองนะโดสโลทวงไว้ทวงไว้ก่อน ยิงฟรีไปครับเค okay. กดดันเข้าไปครับพยายามกดดันให้มากที่สุดนะโอ้เพื่อนเราทำได้ดีมากแต่ <need> ว่าผมจะโดนไม่ได้เนี่ย ป่าหลวงข้ามเล็งมาที่ผมนะเนี่ยเขาเล็งมาที่ผมทุกคนเลยเอ้าเฮ้ยมุกตาเขมาเนี่ยอ้าวหลเฮ้ยยิงเผื่อแล้วไงโอ้โหอ่ะต่อไปจะเป็นด่านน็อกเอานั่นเองนะนะอะแน่นอนถูกด้วย ไปรตรงข้ามเรียกเป็นตัวตอดเลือดมานั่นเองนะเอาละล็อกเอาเนี่ยเป็นด่านที่ผมหน่วงที่สุดแล้วนะในโหมดสามสามเนี่ยบอกเลยว่าอาจจะยุ่งยากหน่อยโอ้โห,โห ยากจริงยากจริงว่ะเดี๋ยวเราลองเล่นอีฟดีกว่าตาต่อไปอะ่ะด่านนี้ยากจริงเพราะว่าเราเข้าไปชิดไม่ได้นั่นเองนะโอ้โห ไม่ไงพลาดคือเลือดผมไม่มีว่ะเมื่อกี้ผมสโลแล้วแต่ผมโดนยิงเอาผมสต้นแล้วแต่ผมโดนยิงนะเพื่อนเราก็ไม่น่าจะทำอะไรได้นะเดี๋ยวผมก็ต้องเอาตัวที่ชนะทางมาเลยดีกว่านะ,ะเล่นติกต็อกนะโอเคเน้นไปที่การ ป่วนดีกว่านะผมจะเล่นป่วนแล้วกันเราจะเอามาเป็นปกติแล้วมันไม่ค่อยจะเจอพวกเข้าไปชิดหรอกนะเพราะว่าเรามีอุปกรณ์เสริมอยู่เราจะถ้าเลือดลดเนี่ยเราจะเอาตีแรงมาดีกว่านะมไม่ดิน่าจะเอาฟื้นฟูมาอะผาดลัดน,นิดนึงแต่ไม่เป็นไรเราจะป่วนให้มากที่สุดนะ โอเคฝั okay. ่งตรงข้ามเป็นตัวตีไกลประมาณหนึ่งและตีไกลด้วยตีกลางเราจะป่วนให้ได้ทางขวาปวนทางขวาก่อนปวนไปอย่าให้มันเล่นนะโอเคทำให้มันเล่นได้น้อยที่สุดอะทําไงก็ได้ให้มันเล่นได้น้อยที่สุดอีกตัวหนึ่งเป็นเอเหรอ จะเข้าไปในระยะ M นะตายแน่เมื่อกี้เราเข้าไปในระยะแฟนนะเรียบร้อยเลยงั้นไงเอเอาไงดีนาเอ็มอยู่ไหนไหวะ ผมหวั่นเอ็มอยู่ตอนนี้ผมไม่เห็นว่าเอ็มอยู่ไหนโอเคดีแลกกันไปคนละหนึ่งเคครับได้อยู่ไอ้นี่โอ้โหผมตายแม่งเมื่อกี้ผมติด ตันนะเ้าไม่หนีไม่ได้โอ้โหแพ้คือไม่ได้ว่ะโอเคไม่ไหวเว้ยถ้าเราไม่ทำเองมันไม่ได้ว่ะเอ็นที่อกก็ทำเองว่ะ หมือนเราจะไปไหนไม่ได้วะแพ้ตลอดเลยครับแพ้ติดกันด้วยนอกเอาโอ้ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ตลอดวะแม่งพอตัวนี้มามันก็เอาตัวโยนมาขัดอ่อน่ะโอ้ยตายไวจัง โอ้โหเรียบร้อยเออแพ้ติดกันเลยเหรอเนี่ยไม่ไหววะ่ะเล่นไม่ดีเลยเหรอแล้วมาตรงกลางหมดเพื่ออะไรวะเนี่ยมันยิงได้กี่ครั้งวะเนี่ย Yeah. Oh. Oh. ơi, ai chi ồ Oh, ho, đi, vào đi. Vãi dù ได้อยู่นะเนี่ยทำให้มันใช้อุปกรณ์เสริมไม่หมดเลยผมก็จะทำงั้นแหละนั่นแหละโอ้โอ้โอเออพลาดในจังหวัดสำคัญบ้าปะเนี่ยโอเคเฮ้ยผมจะทำไงดีวะ เล่นตัวนี้ดีวกว่ามันจะเปลี่ยนมาเป็นอันนี้แล้วกันนะการฟื้นฟูพลังชีวิตเนี่ยโอเคเกมสุดท้ายครับมผมอาจจะแพ้นะลาจะจบที่ตรงนี้นะเออแต่ว่าก็เต็มที่แล้วกันนะ สเป้าโดนเนิร์ฟหรือเปล่าเนี่ยการโจมตีมันแปลกมันสูงไปปะเนี่ยไม่ไหวอยู่นะเพื่อนเราเล่นดี <Okay. S 2> ได้อยู่หรือว่าีตัวที่ทำกายกดดันได้ดีเลยสกมเนาะเกมเนี้ย <Okay. S 1> mm hmm. มันเล็งผมทุกคนเลยวะ่ะมันผมจะโดนคนเดียวเลยช่วงนี้ลาไปเพื่อนหน่อย แรงมากรับไห้เพื่อนนะอเอ้ก็ยังได้อยู่ก็ยังได้อยู่เออเราก็ยังไปได้ต่อไปได้ต่ออยู่นะขอดูสิเออเราถึงด่านสามนะ ชนะถึงเเกมด้วยกันนะผมว่าผมเล่นคนเดียวผมว่าผมทาได้ดีแล้วนะสําหรับผมนะแต่สำหรับคนอื่นผมอาจจะไม่รู้ล่อกแต่สาหรับสำหรับผมนี่ถือว่าทําได้ดีละโ,โอเคไปต่อเราพลาดนะเอาตรงเราเล่นไม่ดีด้วยในช่วงตอนที่เราเล่นแฟงแล้วก็เล่น เล่นเอ่อเล่นเล่นอะไระเล่นตัวโยนอะ่ะแล้วก็อีกบล็อกอะ่ะเราเล่นได้ไม่ดีนะทำให้เราแพ้จะเรียกว่าทวงทีมก็ได้นะส่วนใหญ่แล้วจะเล็งมาทางผมทางนั้นเลยวะ่ะโอเคครับ กันไว้ให้เพื่อนก่อนนะเพราะเลือดเอ,อ้าแตกโอ้โ,โหแล้วมอนั่นดันไปทำไมวะนะเหลือคนเดียวไหวใช่เป่านะโอเคไม่น่าไหวอ่ะดูสภาพแล้วกดดันดีมากฝัตรงข้ามโอเค เดี๋ยวผมจะเอ่อเซฟๆหน่อยแล้วกันไม่ละโดนผมอีกแล้ว นายเก็บงาน,น่อยอือเกือบตายเอา้าผมกดผิดมือมันติดอะ่ะ คครับดักได้แล้วสวยงามครับจังหวะนี้ไหวอยู่คิดว่าอุปกรณ์เสริมของสกุลีน่าจะมาหาผมอีกไหมเนี่ยไม่มาว่ะแดงว่าหมดแล้วสินะไปช่วยหน่อยโอโหผมตายโอโห เอ้ยพลาดพลาดพลาดโอ้แผ้เออไม่้งนับสุดท้ายผมยิงพลาดว่ะแถมไอ้น,นี่มันแถมดาเมจของอันนี้มันเบามากเลยดาเมจของไบรอนเบามากในจังหวะสุดท้ายนะทำให้ตัวเองเนะี่ยยิงเครื่องอันนี้ไม่แตกแล้วก็ล่วงไปในจังหวะสุดท้าย อืมก็ถือว่าเราทําได้ดีแล้วก็แย่ในในเวลาเดียวกันเลยนะเอาตามตรงก็ไม่ค่อยพอใจอะถึงผมจะตั้งเป้าไว้แค่สองเกมแต่ว่าก็ไม่ค่อยพอใจเหมือนกันนะที่ตัวเองเล่นแย่ <c oughs> โอเคก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมแค่นี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวท้าทายครั้งหน้าเนี่ยถ้ามันมาอีกเดี๋ยวผมจะเล่นอีกเหมือนเดิมนะก็อัดคลิปแบบยาวๆกันไปนั่นเองนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราแค่นี้กันดีวกว่านะครับผม